สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายเป็นงวดประจำของวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด สองห้าหกห้า กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลสรุปหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันเลยจ้าสำหรับผลสรุปหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบสอง มื้อนี้อันนี้เป็นวันศุกร์เนาะจ้า รอบเช้าจ้าจอยให้อยู่ที่ สี่สาม รูด ผลรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือสามส้นเนาะจ้า รอบเช้าจ้าผลออก ศูนย์ สาม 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 สามเนาะจ้าบนเข้าไปเต็มเต็มเนาะจ้าสาม สามเนาะจ้าแต่ว่าอยู่ในชุดกันเบิ้ลเนาะจ้าเพราะว่าเมื่อนี้ได้สามส้นเนาะจ้าจอยก็เลยให้กันเบิ้ลไปเนาะจ้าสาม สามเนาะจ้าเข้าไปเต็มเต็มจ้าสาม สามรอบเช้าจ้าสาม สาม สาม บนเด่นสามรูดสามมาจ้า สองตัวล่างรอบเช้าออกสาม สาม สาม สามนี่ก็เด้งเต็มเต็มเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซีจ้าโอ้โหสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับมื้อนี้รอบเช้านี่คือ เด้งบนล่างสาม สาม สาม สามกันเลยทีเดียวเนาะจ้าอยู่ในชุดกันเบิ้ลจ้าสาม สาม สาม สามเด่นสามรูดสามเข่าจ้า สุดปังอลังการกันเลยทีเดียวสำหรับหุ้นนิเคอิมื้อนี้เนาะจ้า รอบบ่ายสามสองรูด ผลรอบบ่ายนี่รูดไปเนาะจ้าสี่หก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 โอ้โหมาเบิ้ลอย่างเดียวเลยเนาะจ้ามื้อนี้ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามหุ้นนิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับหุ้นนิเคอิวันศุกร์วันสุดท้ายนี่ถือว่าสุดปังกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเข้ารอบเช้าเนาะจ้าเต็มเต็มบนล่างจ้าสาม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 จ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่ยัง ติดตามแล้วก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ารับรองว่าแอดจอยสิบ่ทำให้ พี พี เอฟ ซี ผิดหวังจ้าแต่ถ้ามื้อใดแนวทางหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี ไปด้วยจ้า สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมเอาแนวทางเนาะจ้าหรือว่าเข้ามาเบิ่งเอาแต่แนวทางเนาะจ้าอันนี้จอยบ่ขอรับประกันเด้อจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบห้าเนาะจ้ากับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีข่าวไม่รู้จ้าผิดพลาดหมองใดแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามบ่มักบ่ชอบกับปล่อยผ่านได้เนาะจ้ารอบเช้าจ้ามื้อนี้จะให้เด่นอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์ รอบเช้าหนึ่งศูนย์รูดจ้า หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด รอบบ่ายจ้ะ เจ็ดหกรูด รอบบ่ายเจ็ดหกรูดจ้ะ เจ็ดมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ดจ้า หกเจ็ด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า หกศูนย์รอบบ่าย หกสาม หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ รอบเช้าจ้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดจ้ะ สำหรับหุ้นนิเคอิมื้อนี้ก็ตามนี้เลยเนาะจ้าประมาณนี้เลยเนาะจ้าก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า สำหรับ เอฟ ซี ที่เขามารับชมเอาแนวทางซื่อๆโดยที่บ่ได้ติดตาม อันนี้เขามารับชมเอาแนวทางใดเด้อจ้าแต่ว่า จอยบ่ขอรับประกันเด้อจ้าถ้าเกิดว่าเขามารับเอารับชมเอาแนวทางซื่อๆเนาะจ้าอันนี้แอดจอยบ่ขอรับประกันจ้า ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า